สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับช่อง บิ๊กบอส Modify กันเหมือนเดิมนะครับผม
Okay.
อันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับผมที่ ผมได้อ่ะที่จะเป็นการว่าไงดีล่ะเป็นการแยกอะไหล่รถนะครับผมทั้งสามคันนะครับผมที่จะปั้นนะครับผม ก็คลิปที่แล้วนะครับผมก็ลองปลูกบักดำดูนะผมก็ถือว่าได้เรื่องนะผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้จูนไม่ได้อะไรนะผมเดี๋ยวเราค่อยมาปรับจูนกันทีหลังนะครับผมเพราะว่าทำขับเล่นไปก่อนนะครับ อ่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คือว่า อ่าอะไรดีเลยนะครับผมเป็นคลิปแยกอะไรอีกนะครับผมแต่ว่าเป็น อี พี สองนะครับผม อี พี สอง แล้วก็จะพา จะพาแยกอะไรไปเลยนะครับผมว่า จุดคันไหนจะได้ทำตรงไหนคันไหนจะได้ทำตรงไหนนะผมแต่ว่าที่แน่ๆก็คือที่จะทำเลยก็คือมีแดดนะครับผม หนึ่งละแดดสอง เค อาร์ นะผมสามก็ บักดำนะผมบักดำผมอาจจะทำแค่ภายนอกนะผมเครื่องผมอาจจะอ่าเอาตัวนี้ซิ่งเล่นก่อนนะผมรอมันพังแบบว่า รอมันพังนู่นแหละขับไปเรื่อยๆซื้ออะไรมา แล้วก็ค่อย รื้อทำหลังจากอะไรครบอะไรก็ประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพามาแยกอะไรอ่า เค อาร์ นะผม เค อาร์ ที่เหลือแล้วก็มีแดดนะผม แดดเนี่ยผมจะขายอะไรบ้างแล้วก็ผมจะขายตัวไหนออกนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของนะผมที่จะขายเผื่อใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดสีบักดำหรือว่าชุดสีแดดชุดสี เค อาร์ ทั้งคันนะครับผม คอลีด อ่าคอลีด เค อาร์ ลีด วี โฟร์ นะครับผมแล้วก็เป็นพวกอะไร พวกหน้าไมค์ เค อาร์ นะครับผม ก็เบาะแดดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับผมก็เพราะว่าของทั้งหมดนะผมของทั้งหมดมันเป็นของแท้นะผมชุดสีแท้แต่ว่ามันก็มี มีแตกบ้างนะผมบางจุดตามการใช้งานนะครับผม ก็ ย้ำว่าเป็นแท้ทั้งหมดนะครับผมแต่ผมจะขายออกนะผมจะขายออกเพราะว่าจะ เอาเงินเนี่ยมามาหมุนนะครับผมแล้วก็มาซ่อมปิกซ่อมกระบะผมเนี่ยปิกอัพเนี่ยนะครับผมมาลงนั่นลงนี่นะผมแล้วก็จะมาทำแดดนะผมขายแล้วก็ทำแดดเพราะว่าแดดจะทำสเต็ปใหม่นะผมแดดทำสเต็ปใหม่ทำเป็น อ่าห้าเจ็ดคาบูใหญ่นะครับผมห้าเจ็ดคาบูใหญ่ดิวีฟอร์สนะครับผมไฟเดิม แล้วก็ ร่างเดิมนะครับผมเสื้อก็มีเก่าๆนิดหน่อยนะครับผมจะทำสเต็ปนี้นะครับผมสเต็ปขับเล่นนะครับผมสเต็ปขบูใหญ่นะครับผมส่วน เค อาร์ ก็จะเป็นเครื่องซิ่งนะครับผมเครื่องซิ่งท่อนล่างก็คือมีเกียร์ มีเกียร์นะครับผมเกียร์ซิ่งแล้วก็ ชุดบนจะจะเป็นห้าเก้าเบิกนะครับผมล่างซิ่งห้าเก้าเบิกไฟ อี เจ็ด นะครับผมน้ำมันปั๊มนะครับผม ก็เป็นเครื่องซิ่งนะครับผมก็วางแผนไว้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นขบูหัวใจนะครับผมขบูใหญ่นะครับผมดีด วี ทู นะครับผมดีด วี โฟร์ วี โฟร์ สองเออนะครับผมดีด วี โฟร์ สองนะครับผม ก็ คาร์บอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ารถก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวจะไปแยกนะครับผมจะไปแยกพวกที่เหลือนะครับผมเพื่อที่ จะ ออกไปขายนะครับผมเอาไปขายแล้วก็แบ่งปันนะครับผมแบ่งปันอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัวเพราะว่าผมจะทำใหม่หมดนะครับผมผมจะทำอะไรมันมีไว้มันก็ไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลยจะอยากจะขายออกไปนะผมแล้วก็เอาเงินมา ลง อ่า เก็บเอาเงินมาหมุนนี่แหละนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทำกระบะนะครับผมหรือว่าเป็นมอไซค์อะไรก็ว่าไปนะครับผมอ่ะนะครับผมเดี๋ยวพูดมาก็นานแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปแยกอะไรเลยนะครับผมไป อ่ะนะครับผมก็ จะแยกอะไรประมาณนี้นะครับผมที่จะแยกออกนะผมมีรถสองคันนะผมแล้วก็เนี่ย ก็คือไม่ว่าจะเป็นชุดสีบักดำนะผมชุดสีแดดครบชุดนะผมชุดสีเนี่ยผมจะขายแบบว่าเป็นชุดนะผมก็คือชุดบักดำเทน่าก็ขายไปเป็นชุดนะผมแดดก็ขายเป็นชุดเคอาร์ก็ขายยกชุดเลยนะครับผม แล้วก็มีหม้อน้ำนะครับผมหม้อน้ำแดดแท้ หม้อน้ำ เค อาร์ แท้นะผมใช้งานได้ปกตินะผมก็ขายนะครับผม อ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมจะ มาแยกทั้งสองคันนี้นะครับผม ก็ อาจจะไม่อธิบายอะไรมากนะผมเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้แล้วก็แยกยาวไปเลยนะครับผมไป อ่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในการแยกอะไหล่ ก็บางส่วนก็เก็บไปแล้วนะครับผม เนี่ยก็คือลูกสภาพเละเลยนะผมต้องทำใหม่นะครับผมแดดคันนี้ อ่ะนะครับผมแล้วก็ นะครับผมส่วนที่แยกมานะผมชุดสีแดดขายยกชุดนะครับผม แล้วก็มีคอลีดนะผมคอลีด เค อาร์ พร้อมลีด แล้วก็ชุดเกียร์โยง เค อาร์ นะครับผม ก็โละถูกๆไปเลยนะครับผมอ่ะนะครับผมก็ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ยาวแล้วนะครับผมคันนี้ก็เดี๋ยวค่อยแยกใน อี พี ต่อๆไปนะครับผมเพราะว่า คลิปนี้ก็ <laughs> ค่อนข้างยาวมากแล้วก็เหนื่อยนะผมเดี๋ยวหาพักผ่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วนะครับผมเราแค่ยุดยกพวกนั้นทำสีนะครับผมเพราะว่า พวกที่แยกขายน่าน่าจะหมดแล้วนะครับผมน่าจะหมดแล้วน่าจะ ขายแค่ในท้ายกระบะนะครับผม ในนี้ก็สวิงอาร์มนะครับผมสวิงอาร์มขายสี่ร้อยนะครับผมสวิงอาร์มข้างบนถ้าใครอยากได้นะครับผม เดี๋ยวผมมาแยกให้นะครับผมทักมา ทักมาหรือว่าคอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะ อ่าหรือว่าก็ทักมาที่เพจนะผมเพจบิ๊กบอสหนุ่มอีสานนะผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะผม เพจยังเป็นเหมือนเดิมนะผมอ่ะ นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมไป